สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะเติมเกม ผมมีร้านมาแนะนำร้าน MARU SHOP ร้านรับเติมเกมมือถือที่มีผู้ติดตามมากกว่า 36,000 คนสำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปเลยนะครับ เอาละครับ วันนี้เราก็เปิดคลิปกันด้วย background เด็กนรกนะครับผม <laughs> ปวดหัวกับมันจริงๆนะครับ เวลาลงหอคอยแล้วไปเจอมันเนี่ย ใช้ ulti ปั่นทีนึงเนี่ยเผลอๆหาย 3 ตัวเลยนะครับผม <laughs> โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่เซิร์ฟเวอร์เปิดให้บริการในประเทศไทยนะครับ ครบ 30 วันหรือก็คือประมาณ 1 เดือนนั่นเองนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมก็เลยจะมาอัปเดตนะครับ ID ที่ผมเล่นอยู่ในตอนนี้เนี่ยว่าหลังจากเล่นมาแล้วประมาณ 1 เดือน ID ของผมนะครับมันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ในอนาคตเนี่ยผมวางแผนว่าจะทำอะไรต่อนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่อย่างแรกเลย นั่นก็คือตอนนี้เนี่ยผมมีเลเวล ID อยู่ที่ 59 แล้วนะครับผม แล้วก็มีพลังรวมทีมอยู่ที่ประมาณ 402,600 นะครับสำหรับอันดับในเซิร์ฟเวอร์ตอนนี้เนี่ยก็อยู่อันดับที่ 267 นะครับผม ถามว่าพอใจไหมกับอันดับที่อยู่ในตอนนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าพอใจมากๆนะครับ เพราะหลังจากกิจกรรมเคมปาจิจบลงไปเนี่ย ผมก็ไม่ได้สนใจเรื่องพลังรวมของ ID อีกเลยนะครับ แต่ว่าจะไปโฟกัสที่พลังรวมของทีมที่ใช้งานมากกว่านะครับผม โอเคนะครับ ต่อไปเรามาดูกันที่ตัวละครที่ผมมีในตอนนี้กันบ้างดีกว่า ว่ามันมีตัวละครอะไรให้ผมใช้งานบ้างนะครับสำหรับตัวละครที่ผมมีในตอนนี้ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ มีตัวละครระดับ UR อยู่แค่ 3 ตัวเท่านั้นเองนะ ก็จะมีตัวละครเคมปาจินะครับ ตัวละครชุนซุย แล้วก็ตัวละครเจว่ายน้ำนะครับผม ส่วนตัวละครที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นตัวละครระดับ R SR แล้วก็ระดับ SSR ทั่วๆไปนะครับ ซึ่งก็อาจจะไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าตัวละครขนาดเนี้ยมันก็เพียงพอสำหรับการเล่นในช่วงเริ่มต้นแล้วนะครับผม โอเคนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูกันที่หอคอยท้าทายกันบ้างดีกว่านะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยผมไต่ไปถึงไหนแล้วนะครับผม สำหรับหอคอยท้าทายตอนนี้นะครับ ผมก็ไต่มาจนถึงชั้นที่ 203 แล้วนะครับ แล้วก็คาดว่าน่าจะไปตันอยู่ที่ประมาณ 210 แน่นอนนะครับผมเพราะผู้เล่นหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะติดกันอยู่ที่ชั้นนี้เยอะเลยนะครับ แล้วก็ถ้าจะให้ผมแนะนำนะครับสำหรับใครที่ติดอยู่ที่ชั้น 210 เนี่ยผมก็คงจะแนะนำได้แค่ว่าให้อัปเกรดตัวละครไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราอัปเกรดตัวละครไปเรื่อยๆเนี่ยตัวละครมันเก่งขึ้นเดี๋ยวมันก็ผ่านเองนะครับผม ผมบอกเลยนะถ้าแค่ชั้น210เรายังไม่สามารถผ่านได้เนี่ยผมรับประกันเลยนะครับว่าถ้าไปเจอบอสอิจิโกะขาวในด่านหลักที่ 17-6 เนี่ยยังไงก็ไม่ผ่านแน่นอนนะครับถ้าใครดู stream ของผมบ่อยๆเนี่ยจะรู้เลยว่าบอสอิจิโกะขาวตัวเดียวนะครับโหดกว่าหอคอยท้าทายชั้นที่250อีกนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ถ้ายังไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรนะครับค่อยๆอัปเกรดตัวละครกันไปเรื่อยๆนะครับผม โอเคต่อไปเราไปดูกันที่อันดับ arena กันบ้างดีกว่านะครับ สำหรับอันดับ arena ของผมนะครับก็ต้องบอกเลยว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตัวละครของผมเนี่ยมันยังไม่ค่อยหลากหลายเท่าที่ควรเนาะทำให้เวลาลงลานประลองเนี่ยก็เลยสู้ผู้เล่นอื่นๆไม่ค่อยจะได้นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ปัญหานะครับผมเพราะว่าผมก็วางแผนเอาไว้หมดแล้วเนาะแล้วก็คิดว่าในอนาคตเนี่ยยังไงก็น่าจะไต่มาจนติด top 100ของเซิร์ฟได้แน่นอนนะครับและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยอันดับใน arena เนี่ยผมคิดว่าของรางวัลที่เราได้ในแต่ละวันเนี่ยมันก็ต่างกันนิดหน่อยเองนะครับผมหินหยกได้มากเขาเรียกว่าไงอ่ะได้มากน้อยกว่ากันก็เต็มที่ไม่เกิน 20-30 หยกนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่ค่อยได้โฟกัสอันดับ arena สักเท่าไหร่เนาะ โอเคนะครับต่อไปเป็นอันดับประลองเคมปาจินะครับผม สำหรับประลองศึกเคมปาจิเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในอันดับที่น่าพอใจนะครับก็มีการสลับขึ้นลงระหว่าง rank Diamond กับ rank ราชันเนาะก็มีการสลับไปมาอยู่เรื่อยๆนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าถ้าเราเล่นไม่ไหวนะครับแค่อยู่ในระดับ Diamond มันก็เพียงพอแล้วเนาะเพราะว่าในระดับ Diamond เนี่ยใน1เดือนเนี่ยเราก็สามารถหาเหรียญเขียวได้ประมาณ 72,000 เหรียญนะครับซึ่งมันก็เพียงพอที่เราจะแลกอาวุธได้เดือนละ1ชิ้นเลยนะครับผม โอเคนะครับต่อไปเราไปดูกันที่ด่านเนื้อเรื่องหลักแล้วก็ด่านระดับ Elite กันบ้างดีกว่านะครับสำหรับด่านเนื้อเรื่องหลักตอนนี้เนี่ยผมก็เล่นเนื้อเรื่องหลักเก็บดาวจนครบหมดแล้วนะครับเหลือแค่ด่านระดับ Elite นะครับที่ผมยังไม่ได้เล่นต่อเนาะแต่ก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับผมก็คงจะสามารถผ่านไปได้เรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดแบบคร่าวๆของ ID สายฟรีที่ผมใช้เวลาปั้นมาประมาณ1เดือนนะครับก็ถือว่าอยู่ในระดับที่น่าพอใจมากๆเลยนะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้โหดมากมายเนี่ยแต่เราก็อย่าลืมนะครับว่าเราก็ไม่ได้เติมเงินเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะครับที่เราเนี่ยจะสู้ผู้เล่นที่เปย์หนักๆไม่ได้นะครับผมอย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับคือในโลกแห่งความจริงเนี่ยเราก็แข่งขันกับคนอื่นๆเหนื่อยมามากแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเวลาเรามาเล่นเกมเนี่ยผมคิดว่าเราทิ้งการแข่งขันลงไปบ้างเนี่ยมันก็น่าจะทำให้เรามีความสุขขึ้นบ้างนะครับผมก็แนะนำว่าเล่นเอาสนุกก็พอนะครับอย่าไปแข่งขันอะไรมากเลยเนาะถ้าเราไม่ได้เติมหนักเนี่ยโอกาสที่จะติดอันดับ top ของเซิร์ฟเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องที่ยากนะครับผม โอเคนะครับ หลังจากที่ทุกคนเนี่ยพอจะทราบรายละเอียดต่างๆของ ID ผมกันไปบ้างแล้วเนาะ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะขอมาตอบคำถามนะครับ ที่หลายๆคนเนี่ยสงสัยในแนวทางการเล่นของผมเนาะว่าเฮ้ยผมดองหินหยกไว้ทำไม ทำไมผมเล่นแบบนี้อะไรประมาณนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือผมเนี่ยจะเจอคำถามอยู่บ่อยเลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการดองหินหยกไว้เยอะๆนะครับ ถามว่าดองไว้เยอะๆแบบนี้มันดีเหรอ ถ้าไม่ใช้เลยเนี่ยมันจะตามคนอื่นทันหรือเปล่านะครับ เล่นแบบนี้เนี่ยมันสนุกตรงไหนอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ถือโอกาสตอบในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับผม ก่อนอื่นนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าแนวทางการเล่นของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ และที่ทุกคนเห็นผมดองหินหยกเอาไว้เยอะๆเนี่ย ถ้าใครดู stream ผมบ่อยๆก็น่าจะเข้าใจนะครับว่าผมดองหินหยกเอาไว้ทำไมเยอะแยะเนาะ สาเหตุที่ผมดองหินหยกเอาไว้นะครับ ก็เพราะว่าผมเนี่ยมีตัวละครที่อยากได้นะครับ และการที่จะได้ตัวละครนั้นมาเนี่ยมันต้องใช้งบประมาณที่สูงมากๆเลยนะครับผม ถ้าผมไม่เริ่มเก็บสะสมหินหยกตั้งแต่ตอนนี้เนี่ยมันก็แทบจะไม่มีโอกาสเลยนะครับ ที่ผมจะได้ในตัวละครที่ผมต้องการเนาะ อย่าลืมนะครับว่าผมเนี่ยเป็นผู้เล่นแบบสายฟรี 100% นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่สามารถเติมเอาหินหยกมาได้เนาะ มันก็เลยเหลือแค่ทางเดียวนะครับ นั่นก็คือค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผม และคำถามที่ว่าถ้าเราไม่สุ่มตัวละครเลยเนี่ย เราจะตามผู้เล่นคนอื่นๆทันได้ยังไงนะครับ อันนี้เนี่ยผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าถ้าเราไม่ได้เติมเนี่ยยังไงเราก็ตามผู้เล่นคนอื่นๆไม่ทันอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อเราตามไม่ทันอยู่แล้วเนี่ย ผมคิดว่าเราก็แค่เล่นให้สนุกก็พอนะครับผม อย่าไปจริงจังกับมันมากจนเกินไปนะ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยพอเวลาผ่านไปเราก็หาเกมใหม่กันเล่นอยู่ดีนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปจริงจังมากนะครับ เล่นเท่าที่ไหวก็พอนะครับ และอีกหนึ่งเหตุผลเลยนะครับที่ผมไม่สุ่มตัวละครแบบมั่วๆเนี่ยก็เพราะว่าผมวางแผนเอาไว้แล้วนะครับ แล้วก็คำนวณเอาไว้แล้วด้วยเนาะ ตัวละครที่ผมมีอยู่ตอนนี้เอาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็แทบจะปั้นไม่ทันแล้วนะครับผม และอีกอย่างนะครับที่เรารู้กันก็คือการจะปั้นตัวละครสักหนึ่งตัวเอาแบบให้ใช้งานได้จริงๆเนี่ยมันต้องหมดทองแล้วก็หมดข้าวปั้นเยอะมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแค่สุ่มตัวละครที่เราอยากได้จริงๆก็พอนะครับผมเช่นตอนนี้นะครับผมก็วางแผนเอาไว้ว่าจะสุ่มตัวละครปู่ยามาโมโตะนะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยผมก็จะได้ตัวละครปู่ยามาโมโตะมาแบบไม่ต้องเสียหินหยกด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ผมเก็บสะสมตั๋วฟรีเอาไว้ได้ประมาณ 42 ชิ้นแล้วเนาะ ซึ่งถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยผมคิดว่าปู่น่าจะเข้าพรุ่งนี้นะครับ หรือว่าเช้าวันเสาร์เนาะ ซึ่งมันก็จะมีให้เราสุ่มฟรีประมาณวันละครั้งนะครับ กิจกรรมมี 3 วันเราก็สุ่มฟรี 3 ครั้งเนาะ เท่ากับว่าถ้าผมหาหินหยกได้ทัน 47 ชิ้นเนี่ย ผมก็ได้ปู่ยามาโมโตะมาแบบฟรีๆเลยนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับก็คือตอนนี้เนี่ยผมมีเลเวล ID อยู่ที่ 59 เนาะซึ่งมันก็ใกล้จะเลเวล 60 แล้วนะครับหลังจากที่ผมเลเวล 60 แล้วเนี่ยผมก็จะได้ตัวละครเบียคุยะมาอีก 1 ตัวนะครับก็สามารถเอามาปั้นใช้งานได้เลยนะครับผมรวมถึงตัวละครลุงซันเงสึนะครับตอนนี้เนี่ยผมก็มีชิ้นส่วนแล้วทั้งหมด 130 เศษนะครับก็ขาดเพียงแค่อีกแค่ 20 เศษเท่านั้นเนาะเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยผมก็มีตัวละครรอให้ปั้นเกือบ 3 ตัวเลยนะครับยังคิดไม่ออกเหมือนกันนะครับว่าตอนนี้เนี่ยผมจะหาข้าวปั้นจากไหนมาฟาร์มวัตถุดิบเนาะเพื่อเอามาอัปเกรดตัวละครนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็เลยไม่ค่อยได้ซีเรียสกับการสุ่มกาชาสักเท่าไหร่นะครับเพราะเท่าที่มีตอนนี้เนี่ยผมก็ปั้นแทบไม่ทันแล้วนะครับผม โอเคก็สรุปเลยแล้วกันนะครับสาเหตุที่ผมดองหินหยกเอาไว้แล้วก็ไม่ค่อยสุ่มกาชาเนี่ยก็เพราะว่าผมรอตัวละครที่ผมต้องการอยู่เนาะและตัวละครที่ผมมีในตอนนี้เนี่ยมันก็พอใช้งานแล้วนะครับเลยยังไม่จำเป็นต้องไปสุ่มหามาเพิ่มเติมนะครับผม โอเคนะครับก็จบกันไปแล้วสำหรับคลิปรีวิว ID สายฟรีในเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับที่ผมใช้เวลาในการปั้นประมาณ 1 เดือนแล้วก็ตอบคำถามเกี่ยวกับเหตุผลที่ผมดองหินหยกเอาไว้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับหากมีข้อมูลอะไรที่ผมแนะนำผิดพลาดไปเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์แนะนำได้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับขออย่างเดียวคอมเมนต์กันด้วยความสุภาพก็พอและถ้าใครนะครับอยากจะสนับสนุน Channel FREETOPLAY นะครับก็สามารถ donate ผ่านระบบ True Money Wallet ตามหมายเลขที่ขึ้นไว้บนหน้าจอได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมขอตัวก่อนแล้วกันแล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปครับ